ไปไหนเนาะชูชีไปไหนเนาะเอ้า โอ้ ออกกำลังกายรอลุงอยู่นี่เหรอลูกโอ้โห ลุงเขาว่าไปไหนวะ มองไม่เห็นเลยอะ ไม่ได้ยินเสียงเลยอะ ลุงไม่ได้ยินเสียงหนูเลยอะ ฮะ ลุงไม่ได้ยินเสียงหนูเลย ออกกำลังกายอย่างเดียวเลย ครับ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 โอ้โห มา โอ้ลุงเห็นแล้วลุงเห็นแล้วครับครับผมลุงเห็นแล้วครับโอ้ยครับผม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  ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว ครับครับครับ โอ้มา หลานชายลุงเนี่ยโอ้โหคนเก่งเนี่ย อ่ะหอมแก้มก่อนหอมแก้มลุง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 ก่อนเนี่ย ไอ้ลุงผมก็ได้วะ เฮ้ย โอ้โห อะไรลูก ครับลุงรู้แล้วว่าต้องหนูจะไปเที่ยวล่ะ ไปทุกวันอยู่แล้ว ก็หนูไปทุกวันอยู่แล้วลุงรู้อยู่ลุงรู้อยู่ลุง รอพ่อนิดนึงพ่อช้าพ่อช้าลูก พ่อช้าพ่อช้า พ่อหนูช้าเอง เนาะพ่อช้าเนาะ สำหรับไป ครับเอาอะไรลูกเอาอะไรลูกโอ้ยนี่เป็นวันอะไรวะหลานชายลุงมาอ้อนลุงเนี่ย ไอเนี่ย หลานชายอ้อนลุงจังเลยเนี่ย ฮะ เว้ย เสียงอะไรเสียงอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย หลานชายมาอ้อนลุงแต่เช้าเลยนี่ครับ หลานชายอ้อนแต่เช้าเลยครับเนี่ย หลานชายคนหล่อลุงเนี่ย แปลกจังเลยนะครับวันนี้ หลานชายมาอ้อนแต่เช้าเลยเนี่ย หลานชายผมมาอ้อนแต่เช้าเลยเนี่ย หลานชายหน้ายักษ์เนี่ย หลานชายหน้ายักษ์ของลุงเนี่ย หน้ายักษ์เกินต้านครับน่ารักเกินต้านครับ ดูน่ารักเกินต้านไหมครับ ดีครับผม ลูกกิ่งจะหักกันแล้วนะ ครับไป พ่อใส่รองเท้าอยู่ลูก ทำอะไรก็ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย วัยรุ่นใจร้อนจะตายเนาะ ดูวัยรุ่นใจร้อนนะ โอ้ยออกกำลังกาย วันไหนก็วุ่นวายกับวัยรุ่น ลุงเนี่ยโอ้ย ทุกวีทุกวัน จะรู้จะรีบไปไหน โอ้ออกไปแค่หน้าปากซอยนี่รีบจังเลย โอ้ เร่งจริง นั่งลงดีๆ ลูก นั่งลงดีๆ ดิ นั่งลงดีๆ ลุงสตาร์ทรถแล้วนะ สตาร์ทรถแล้วนะ เปิดแอร์นะ หนึ่ง สอง สาม นะ บึ้ม นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ เออ นั่งอย่างนี้แหละ โอ้โห มันต้องนั่งอย่างนี้ลูก เออ นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งใจเย็นๆ หายใจใจเย็นๆ ก่อนลูก นั่งใจเย็นๆ ก่อน จะรีบไปไหน เนาะ ไม่ต้องรีบ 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 ต้องร้อน นั่งอยู่อย่างเงี้ย โอ้ เดี๋ยวพ่อขึ้นมา แสนรู้จริงๆ เลยเนี่ย คนเก่งของลุงเนี่ย คนเก่งของลุงนี่เนี่ย <laughs> คนเก่งนะเนี่ย เก่งมากๆ เลยนะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ดูชูชิอยู่นะครับ ขอบคุณครับ ครับ ชูชิจะออกแล้ว ปากซอยแล้ว โอเคครับ ประจำตำแหน่งแล้วเรียบร้อย เออ ประจำตำแหน่งคือการเตรียมพร้อม ไป ทำเล่นห้อยด้วย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ว้าว <laughs> หน้านิ่งเกิน